สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแท็กเตอร์โดม Channel ครับ วันนี้พามาดูผานขากระทูนะครับ ว่าจะไถดีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ผานขากระทูตัวนี้ยังไม่เคยแต่งนะครับ เดิมๆจากโรงงานครับหกขาหกใบนะครับนะนี่ครับ ผานขากระทูมันน่าจะได้เรื่องของเรื่องน้ำหนักนะครับ ตอนนี้จะถอยดึงด้านเดียวเลยนะครับ นะ นู่นครับรถผมมีห้าสิบสามคันครับคันหนึ่งอยู่นู่นครับ ห้าสิบ เอส พี นะครับ ผานขากระทู้ครับ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีลูกปืนอยู่ เจ็ดจุดนะครับนะถ้าใส่หกขามันจะมีเจ็ดจุดนะครับ จุดละขาขาละจุดนะครับลูกปืนนะครับอัดจระบีก็ต้องอัด เจ็ดจุดนะครับ คัดท้ายหนึ่งแล้วก็ขากระทู้หกนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งมันติดมันติดท้ายอยู่ใต้ตัวเลยนะครับนะมันจะมีใบสุดท้ายนะครับติดท้ายใต้ตัว ดูความบึกก็สวยดีครับบึกบึนด้วยครับตัวนี้ ของผมมันก็ ไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยบึกบึนด้วยนะครับแต่ว่ามัน อันไหนมันใช้ดีกว่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าอันนี้ไม่เคยใช้นะครับมีแต่รถลุงผมที่แกซื้อมานะครับซื้อติดรถมาด้วย ไถลึกไถตื้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับคนขับแล้วก็ การเลี้ยงใบการเลี้ยงผานนะครับแล้วก็การปรับตั้งด้วยนะครับสำหรับการจะไถลึกไถตื้นนะครับนะ บางครั้งคนคนปรับไอ้นี่ไม่เป็นนะครับ ไอ้ไอ้ผานแบบของผมปรับเป็นทีนี้ไอ้นี่มันก็ไม่เข้าอยู่ดีนะฮะก็ขึ้นอยู่กับการปรับตั้งและคนขับ นะครับ <laughs> ดี เอส สองสี่ห้าหก เอฟ ครับ นี่ครับ ขากระทู้ครับ ตัวนี้ราคามันจะแพงกว่าของผมอยู่นะของผมมันจะ สี่หมื่นหกพันสามร้อย นะครับตัวนี้มันจะ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับแพงกว่าของผมอยู่นะครับ ไม่รู้มันเอาตัวไหนมาแพงก็ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะเอาน้ำหนักเนี่ยมาแพงเดี๋ยวผมจะเปรียบน้ำหนักให้ฟังนะครับให้ดูเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นในตรงนี้แหละ ถือว่าไถเข้าลึกครับ ตัวนี้ตัวขยายฐานครับ ลืมพูดละ ตัวขยายฐานมันปรับได้ประมาณสี่ห้าระดับนี่แหละครับ ระดับแรกก็คือระดับตายตัวนะครับระดับที่สองก็ก็คือกลับล้อนะครับระดับที่สามก็คือปรับออกสี่ห้าปรับก็ปรับออกนะครับปรับได้ประมาณสาม สามสี่ สามสี่ปลอกเนี่ยครับ นะครับ บางคนก็ซื้อมาไม่กลับนะครับไม่กลับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาทำมาเพื่อไอ้พวกไปปีนเขาครับ มันต้องกลับนะครับ เพราะว่ายิ่งยิ่งล้อกว้างมันยิ่งจะไม่คว่ำใช่ไหมครับถ้าล้อแคบๆมันจะคว่ำไวนะครับ อันนี้เรามาไถตามบ้านแล้วก็ลากรถเกี่ยวรถคันนี้ไม่ได้ทำอะไรหนักนะครับ ไม่ได้ไป ขึ้นเขาไม่ได้ไปอะไรหรอกครับ นะครับ ก็โอเคครับถือว่าไถ ไถเข้าลึกดีครับ ขึ้นอยู่กับการปรับตั้งนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับกับแทรกเตอร์โดมครับ กราบสวัสดีครับ